และอีกส่วนหนึ่งของพรรคฝ่ายค้านนะครับซึ่งได้เวลา สองร้อย นาทีอย่างที่เรากล่าวไปนะครับคือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะก็มีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันครับโดยนะฮะคุณราเมศมีการเผยนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เองครับทำหน้าที่ฝ่ายค้านเต็มที่อย่างแน่นอนฮะแล้วก็เตรียมพร้อมอภิปรายงบเนี่ยพร้อมย้ำว่ายืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่พรรคอะไรด้วยนะครับในประเด็นนี้นะครับนายราเมศรัตนชเวงครับโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ครับได้กล่าวถึงการประชุมสสในวันนี้นะฮะวันที่สองมกราคมนะครับว่าตลอดทั้งวันของวันนี้ฮะจะมีการเตรียมความพร้อมเพื่ออภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีของงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยสสครับมีการจัดเตรียมประเด็นในการอภิปรายเตรียมข้อมูลพร้อมอภิปรายเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการจัดทำงบประมาณและใช้งบประมาณแผ่นดินให้คุ้มค่าโปร่งใสและเกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศมากที่สุดครับทั้งนี้ยืนยันนะฮะว่าพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่ครับไม่เป็นพรรคอะไรของใครและฝ่ายรัฐบาลก็อย่าดิ้นกลัวจนเกินไปครับอภิปรายร่างพรบงบประมาณแผ่นดินถ้าคิดจะจัดสรรงบประมาณมีความเป็นธรรมและโปร่งใสเนี่ยเพื่อประโยชน์ของประชาชนนะและประเทศเนี่ยก็ไม่สมควรกลัวการอภิปรายครับในส่วนของพรรคเนี่ยเราทราบดีและทำตามข้อบังคับการประชุมครับโดยฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องมาสอนรัฐบาลเองก็ไม่ควรเตรียมผู้ประท้วงไว้เยอะนะฮะเพราะว่าจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยครับควรรับฟังและไปปรับปรุงในชั้นคณะกรรมาธิการให้จะดีกว่านะครับนั่นคือมุมมองของพรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็ในเรื่องของเกี่ยวกับพรบการพิจารณาร่างพรบงบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ยทางพี่สำราญรอดเพชรนะครับจะมาขยายประเด็นนะฮะในเรื่องนี้อย่างเจาะลึกทีเดียวครับในรายการตรงปกตรงประเด็นในวันนี้เวลา หกนาฬิกานะครับก็อย่าลืมติดตามกันครับ